ความห้อนความเมื่อยไปลเลาะเบื่องเข้าให้ยูเทึงผู้พุทธาก็ลงมาว่ามันเป็นเกี้ยวแล้วบอกมานั่งพักพ่อนยู่เทียงให้นจักน้อยหนึ่งก่อนความห้อนมือนี่มาให้ว่าเลยนำสะนำชายนำเฮือเดอโบแมนนำยังมือนี่บาพรมิไล่จะไปว่าเรื่องคนคิดตัวสู้พวกเจ้าฟัง ตัวกระตัวแท้ตัวว่าตัวดีตัวดักตัวคักตัวแน่ตัวแท้ตัวว่าจักจิตตัวไปเพื่อยั่งคอยตังบมักนานคนกี่ตัวนี่คนกี่ตัวคนกี่ลัก คนขี่เบลคนขี่ค้านคอยตังบมักตัวแล้วมันได้ย่งขึ้นมานะมันได้เป็นในบ้านมันได้เป็นกองร่อนป้องกันเนี่ยมันได้เป็นรอปพอย่มเนี่ยมันได้เป็นคันนายกธรมนตีเนี่ยนะอันขี่ตัวเนี่ยมันได้เป็นชาวนุ่มเนี่ยเขาคือเลื่อนชั้นอันตัวเนี่ยตัวไปเพื่อย่างคอยตังบมักสุดอันคนขี่เบลคนขี่ตัวนี่ไปยุบบ้านได้เมืองได้กบุทึกเพิ่นอันคนขี่ตัวคนขี่ลักคนขี่เบลคนขี่ค้านนี่ยู ช่กบบุึกบ้านทึกเมืองบุึกมู่ทึกคู่อันนี้บแมนวอลประจานเด้อทุกคนเด้อคอยกระมักออลี่สำหรับคนกี่ตัว ระยะหนึ่งบาพรนวิไลประกาศถึงหากระเป๋าตกระวังเส้นทางด่วนมหาวังเวียงและกาชีเนาะและบ่มีวีเวลยังเลยผู้ได้จ้วบกระซ่งบ่จ้วบกระโบเห็นซ่งเนาะเออมิจิลีไปเลยทางช่อง y o u t u b พราว่าแต่จะเป็น f a c e b o o k บาพอนวิไลบอกเ็นไปติกตอกแต่ละช่องลงมดแล้วประกาศตามหาฝากเบอร์ไว้กระบ่มีวีเวลยังเลยเนาะแล้วมีระยะได้ระยะหนึ่งช่วงอาทิตย์ก่อนป้ายนี่เนาะอาทิตย์แล้วนี่ มีน้องผู้นึ่งเนาะเราโทรมาว่าฮาลัลโหลบาวพรวิไลบอสเรา,าก็ว่าโดยแม่แล้วน้องมีอย่างบอมีอยังจิลมนํ่บอเราก็ตอบว่าว่าบมเมนกระเป๋าอายว่าเฮีย เฮาว่าเออกระเป๋าเนี่ยได้กระเป๋าไอซีลาย,น,ยนั่นนี้เป็นกระเป๋าเครื่องนุ่งหม่มเครื่องสำออกสม์อางสบูส่สลิปเสื้อซ้อนอีอยังกัวยวนมดตั้งโต๊ะเซียวเทวดาหมวกนี่กัวยวนมดท่งเอ้ยเสื้อฮอนด้ายวนมดเนาะเออแล้วเครื่องนุ่งห่มยวนมดอ่าแล้วบะนีะ่เนาะเขาก็ว่าวันนี้นั่นแหละว,ว่าเออน้องพอดีน้องเมื่อเที่ยวอยู่วังเวียงไรเห็นน้องเก็บมา เออดีใจแล้วตัวเองจะได้กระเป๋าเครื่องคืนเนาะกระถามทักทายสบายดีเพื่อนน้องอยู่ใชเดี๋ยวนี้ว่ายูดงโดกว่าเซนเนาะฟังเสียงวาวหันยกักออกไทยยงจันหนอหยนึงแต่คือเสียงเราเทิงเฮานี่แหละเออคือเสียงเราเทิงเฮานี่แหละก็ไม่ได้จําแนกชนเผ่าเด้อเอออันนี้เฮาก็ทำว่าเออเป็นได้คันน้องจวบเอาไว้ให้อายอยู่หันเด,เด้อเป็นได้ฝากมาให้อายเด้อเฮาว่าจังสี ขานำจิตนำใจหันขาฝากไอจิตใจเองแล้วพวกน้องจะเอานำโทอได้ขานำจิตนำใจตับหูตับตาบตาัตาบหน้าขาจูบข้าเห็นหันไอจะเอาให้ตามสมมาพาควรนกับว่าจังซีเนาะอ่าแล้วันี้เพื่อนกับว่าว่าบุนนึงก็เนื้อบันนึงก็เนื้อไอมีอาาแม่น้องโทมาว่าชีว่วาออกประชาเราเถืองเงาเอาเอาเอาโอ้ด้วยว่าสีเป็นได้จากน้อยติโตอาไอเดอร์แล้วอาอจิโทฮะว่าสีเออเราก็ระวางสายไป อยู่ไปประมาณชั่วโมงายโทรหาในแดกับบไนใดโทรหาในใดกับบติดเออกันแลวไปมามือที่ซ่องโทรอีกติดบ่อยากฮับอีกเออบ่อยบ่ฮับมามือที่ซ่มโทรอีกเอาบันนี้โทรไปเฮาเบอร์แล้วว่ามันเบอร์คอยบันนี้เนาะอ่าสรงใยแล้วได้เฮามันจิเมมันมันตัวแล้วเฮากัละเปี่ยนเบอร์โทรโทรไปตู้ตู้บ่อยากฮับบ่ฮับบ่ว้าหยังบ่ทวาว พวกน้องอย่ามาตัวอย่ามาลอกล่วงไอแบบนี้ไอยบมักเดคอคขันซันไอจิประกาศลงเฟซได้พวกน้องเห็ดแบบนี้ไอบโบมักคนขีดตัวคนขี้แบวได้คันบ่จ้วกับว,ว่าบ่จ้วงันบ่เห็นก็ว,ว่าบ่เห็นบ่ต้องตัวบ่ต้องแบวแบบนี้ไอน่ะความอยากได้เครื่องมานุ่งน่ะจะว่าสังสิิปนันปั้นนุ่งปั้นนุ่งทุกมือบ่มีเงินซื้อได้เนาะมาได้กะบ่ได้เกี่ยมเครื่องก็อยู่หันมืดเื่องนุ่งห่มลูกก็บ่มีของนุ่งพ่อก็บ่มีของนุ่งส่งกับเนื้อเชือกกับคิงมานำรถน่ะอยดากไ เออแล้ววันนี้เฮากว่าว่าน้องบ่ต้องเฮ็ดแนวนี้ได้คันจ้วบกว่าจ้วบเท้คันท่าน้องจ้วบปหนาท้าวกน้องโบฟากมากก็ได้เฮาว่าเอาไว้ยูเฮือนพวกน้องหั้นไอที่ห้าอันพวกเออพี่น้องอายยู่ไกลเคียงแถวนั้นบอกไปเอามาเฮอะมาไว้เฮือนเข้าแล้วจะให้เขาฟากมาเฮอะก็เว้าชีว่าไปว่ามามีคนมาเอาแล้วาอเพิ่นว่าสีเอาคันมีคนมาเอาแล้วเจ้าหู้ว่าเมนเบอร์ผู้ได้เ้นเบอร์นันเมนเบอร์คอยบอกเจ้าก็หู้เบอร์คอย เปนลูกมันเมียเขาบอกรือว่าเออเป็นยัตติพี่น้องกัจจิโทตามเบอร์ก่อนจูหูจักเครื่องวาอยู่หันอยู่นี่เธอเข้าเอาไปเห็ดอย่างขันเจ้าจวบแท แล้วคนเอาเป็นนาตาเนี่ยได้เจ้าคือบทถามแม่นลูกน้องเออลูกล้านเบาพริวิไล่เบาญาติพี่น้องละเบาเจ้าหูจักละเบาเจมาเอาเครื่องครับเครื่องแทนเหล่าคอยเบอร์มือเบิงเบอร์ละเด้เบิงหูบละเด้แม่นเจ้ามีเออเฟสละเบามีเบอร์แอปเจ้าเบาเบิงเด้เจ้าก็ถทามนั่นนั่นขันเจ้าเป็นคนฉลาดขันเจ้าบวตัวขันเจ้าบเบออนน่ะคอยนะความดีใจเครื่องตัวเองเฮียมีคนจูบอยากได้ขึ้นมานุ่งห่มตัวเองบ่มีเงินชื่อยากได้เครื่องอยากได้ของทำซ้ำบนน ปันมาตัวมาแบวคอยอีกจ nice. ิตัวไปเพื่อนยังเป็นพวกเจ้าได้ยังมากขึ้นอันพวกเจ้าตัวนั้นอิ่มเข้าบอกมืดบอยากบอกได้เป็นนายบ้านบอกอันเจ้าตัวคอยหันแนวนี้แหละโอ้เราแนวป้าดับบี้เล่าเราเราเวอร์เราเวอร์เราจะนี้จากกนได้เดี๋ยวเราบึ้บสันเราจะได้บึ้บจูรนโยโทรโทรนโยเล้อเล้อเรา่าเลิกกบเบื้อนเราจะเมกเบื้อนเราจะได้บึ้บเดกุ้งนำนี้เราย่อเราได้เปอร์บีอาเมอร์แนวนี้โอ้เราปากเราเตรียมได้แต่งเถื่อนหน้าเ้อเถื่อนหน้าคอยสิว่า บุต้องตัวบุต้องแบวบุตรเม่นแต่คอยผู้อื่นกับพวกเจ้าก็บุต้องตัวบุต้องแบวแนี่บุมีอย่าเอาไปเว่าอย่าเอาไปว่าหูตาเห็นจังเอาจังจังเอามาเว่าเอามาว่าไปเลาะตัวผู้นั้นผู้นี้เขาก็สั่งเจ้าลาล่าได้ค่อยเว้าบุเม่นค่อยประจานบุเม่นคอยว้าวคอยว่าค่อยบอกเป็นความดีตักเตือนนั่นบ้ดาพ่อแเม่พี่น้องเฮาเออมีควันอาบแพงสมคือกันแล้วเบอร์ตัวเออแบวกันแบบนี้น้องน้องนักเรียนนักศึกษาก็เซ็นกันบุเป็นตาเฮ็นแบบนี้บุต้องตัวบุต้องแบวแนวบุมมี เอามาว่ายจะเอามาว่าเด้อเถื่อนนายาเฮ็ดเนียวนี้ยาตัวผู้อื่นอีกคอยละดีใจมืดจะใดเครื่องชุดท้ายมาดีบุดีเดียวนี้แลยวมันปิดเครื่องใส่คอยมืดจีแม่บล็อกเบอร์คอยมืดแหละเดี๋ยวนี้บ่มีวิวแววยังเลยยาเป็ดเถื่อนนาท่านี้แหละเด้อทุกคนเด้ออ้าวขอขอบใจสำหรับเบอร์คลิปนี้จนจบเนาะเถื่อนนายาเปตัวไพอีกขอขอบใจ